สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปังปัง
พบกับพวกเรานะครับ ทุกวันเสาร์เวลา แปดโมงเป็นต้นไปครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เจอกันเช่นเคยค่ะ แต่ละช่วงของเราต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ใครที่ติดตามดูนะ รับรองได้ประโยชน์อย่างแน่นอน
ถูกต้องครับ
อย่างช่วงรู้ไปหมดวันนี้ประโยชน์ของการขี่จักรยานค่ะ
ครับ มีมากมายเหลือเกินนะครับ
ใช่
ผมโรคต่างๆก็จะลดน้อยลง
ค่ะ
ลดอัตราการเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วย
ใช่คือหลายคนเนี่ยอยากจะ
นะครับผม
cardio หาแบบกีฬาอะไรก็ตามที่มันจะสามารถแบบลดน้ำหนักได้
อืม ครับ
ออกกำลังกายได้แต่ว่าไม่ชอบวิ่ง บางคนไม่ชอบวิ่งเพราะว่ากลัวแบบหัวเข่ากระแทกหรืออะไรแบบนี้ก็จะหันมาขี่จักรยานกันเยอะขึ้น
อืม ครับ ถูกต้องครับผม แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบโควิด
อืม
สิบเก้า ด้วย
ค่ะ
การเดินทางด้วยจักรยานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ปลอดภัยในการที่ต้องไม่ไม่ต้องไปเจอผู้คนมากมายในการขึ้นรถประจำทางต่างๆนะครับ
โอ้ใช่
ช่วยลดได้เยอะเลย
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
นะครับ
เรื่องดังปังๆวันนี้
เรื่องนี้ครับ
คุณกันนภัทรเลยค่ะ
คุณผู้ชายทั้งหลายนะครับ ผมที่อยากจะจีบสาวในยิมนะครับ ที่เราไปออกกำลังกายเนี่ย วันนี้ครับมีเคล็ดลับมาบอกกัน
หรอ นี่คุณเขียนสคริปต์มาเองเลยเหรอวันเนี้ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ทีมงานเขาเขียนสคริปต์มาให้เข้าปากผม
อ่าแต่เห็นคุณบอกมันคุณไม่ต้องอ่านสคริปต์เลยนะวันนี้
อ่า โอ้โห สิ่งที่เขาเขียนมาที่เป็นข้อมูลมาเนี่ย
มันยังไม่เท่าที่ผมทำเลยใช่ไหม
มันเหมือนเขาเขียนมาปุ๊บผมอ่านปุ๊บ เฮ้ยทำไมรู้แล้ววะ เฮ้ยทำไมรู้แล้ววะ อย่างนี้เลยนะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าวันนี้ผมจะมีเคล็ดเคล็ดลับหลาย ๆ เรื่องที่คุณผู้ชมน่ะเอาไปใช้ได้แน่นอน
อ
นะคืรับรับรองว่าจีบสาวติดแน่นอนนะจ๊ะ
ม
ห้ามพลาด
โอ้ยตายละคนต้องดูเยอะแน่ๆเลยค่ะ
เอ้ยวันนี้
เพราะว่าอยากรู้จริงๆว่ากันนภัทรใช้วิธีไหน
<laughs> โอ้ไม่ใช่ละ
<laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ไม่เคยจีบสาวในยิมเลย
เขาเข้ามาจีบคุณเองเหรอ
เราต้องไปจีบเขาสิ
อ่า
เราเป็นผู้ชาย
อ๋อแต่ไม่เคยจีบในยิม
ไม่เคยจีบ แต่ว่าวันนี้พอได้อ่านผมก็เออจริงนะ
ต่อไปนี้จะมีมากกว่าเดิมอีกเหรอ
จริงนะ ต่อไปนี้เราก็จะรู้เลยไงว่าอะไรที่ไม่ควรทำ เพื่อให้เขาแบบ เฮ้ยสนใจเรามากขึ้น ผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์จังเลย
อ
ผู้ชายคนนี้แบบไม่สกปรกนะ
ืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติบางทีเราก็สกปรกไง บางทีเราก็แบบ
เอาเราบอกตรงนี้เลย
อ่าใช่
อืมว่าบางทีเราก็สกปรก
อืมบางทีเราลืมดูแลกลิ่นเกินอะไรมา ต้องดูแลให้ดีกว่านี้
อ่าแสดงว่ามีเคล็ดลับเหล่านี้เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะอยู่ในแบบ
มัดใจสาวๆที่เล่นยิมด้วยกันได้
เออพอการพูดถึงเรื่องเหงื่อเรื่องอะไรมาเออเข้าใจเลยอะว่าทำไมถึงจะต้องมีเคล็ดลับในการจีบสาวในยิม
ฮะ ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าแบบเอ๊ะปกติเคล็ดลับจีบสาวมันก็น่าจะจีบที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาในยิมปั๊บอ๋อ
ใช่ไหม ครับ
คงเป็นเรื่องของการแบบดูแลตัวเองเมื่อ
ถูกต้อง
กลิ่นเหงื่อหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วยุคนี้เป็นยุคของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
คนเข้ายิมเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะไปหาคู่ต่างๆเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ย คนนี้รักษาสุขภาพเหมือนเรานะ
ค่ะ
หน้าตาดีไหม หน้าตาแบบน่าสนใจไหม ลักษณะนิสัยเป็นยังไง
อ่า
ต้องดูลาดเราดูเชิงเขาก่อนว่า เฮ้ย คนนี้พร้อมหรือยัง หรือว่าเขามีแฟนหรือยังอะไรเงี้ย ต้องดูให้ดี
อ่าดูให้ดี
อันนี้ดูยาก อันนี้ดูยาก เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาดูกัน
ดูรอบด้าน
เดี๋ยวจะมาดูกัน
เพราะบางคนก็ไม่มีค่ะ
อ่า
ไม่มีจริงค่ะ
อันนี้ผมเลิกตั้งแต่ผมได้ยินเสียงละ
<laughs>
ผมได้ยินเสียงปุ๊บผมเดินห่างเลย
อ๋อไม่ชอบหรอ
<laughs> ไม่ชอบคนเสียงอย่างนี้
หันไป อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ ไปแล้วเหรอ
ใช่
โอเค นี่แล้วจะบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเคล็ดลับการจีบสาวแต่สาวๆดูได้นะจ๊ะ
ถูกต้องครับ
บอกเลยว่าสาวๆเนี่ยจะได้รู้ว่าเวลามีหนุ่มเข้ามาเนี่ยเอ๊ะเขาเข้ามาคุยเฉยๆหรือว่าเขาจะเข้ามาจีบ
อ่า
นี่ไงเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกัน
ส่วนช่วง คิว แอนด์ เอ
ใช่
สงสัยตอบให้นะครับผมกับคุณอาพิษณุเนี่ยจะมาถามกันว่าประสบการณ์ในการดูฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไปดูมาแล้ว
้ คุณไปมาแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวจะมาเล่าบรรยากาศให้ฟังกันวันนี้
นี่แล้วก็รวมไปถึงความรู้สึกของคุณอาด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนช่วงหน้ารู้ไปหมดนะคะประโยชน์ของการขี่จักรยานมีอะไรบ้างประโยชน์แบบมหาศาลมากๆเดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันค่ะ
ทีวีไดเรก